So viel ne schon anhangen ne so viel viel wieder ne จ้ะโอ้โอ้พี่น้องซูมไปเนี่ย Concert Ticket ข้างในจะเป็นพวกแสดงการแสดงโอเปร่าพวกมีงานแสดงนะพี่น้องเห็นบ่เขาเจ้าตึกนั่นนะพี่น้อง ยายสายเบิ่งตึกกันบ่มีภาพคนจะเข้าไปเห็นข้างๆสวยงาม so beautiful แถวนี้จะบ่ให้จักรยานจอดนะพี่น้องนะจะเขียนไว้เห็นบ่ฝั่งโน้น Darf nicht Fahrrad parken. Nur Reh und Mama Pollemund hier. Ah, hier.
Das ist keine Fahrräder, weil Brücke hoch, runter.
Ja. Und wo der Gang? Wo ist der? Ja. โอเคหม่องต่อพี่น้องหม่องเปิดเห็นบ่หม่องเปิดให้เรือผ่านได้ใส่ก็ถามสามีว่าอยู่สิใดหม่องยกเนาะหม่องแยกสะพาน โอ้คนเต็มเลยอะสวยดีมีกล่องเต็มเลยนะพี่น้องโอ้ชอน Jung warst du Mama mag Foto für dich.
Mach, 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 mach.
Mag.
Hm, auch Foto.